ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อ่าเพิ่นกำลังเฮ็ดปลาทูอยู่เฮ็ดเวียกไปนำโลดจั่งบ่เสียเวลา
สวัสดีจ้า
เอ่อ เอฟ ซี บอกตามให้เนาะ ก็มาตามคำเรียกร้องคันบ่ตามเพิ่นก็ว่า มื้อนี้คือบ่เห็นลงคลิปแม่เก๋ว่าซั่นว่า ก็เลยว่าเดี๋ยวตามให้ก็เลยมานี่ล่ะ เออ ฝันเนาะก็มีเข้ามีหลุดธรรมดา <laughs> เพิ่นว่าบ่เข้าก็อยากถ่ายอยู่บ่ว่าซั่น <laughs> เฮ็ดจั่งใด เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้ตามให้คือเก่าแหม ถ้ามื้อใดบ่เห็นเพิ่นก็ถามหาคือเก่าก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปตามให้ก็เลยมานี่ล่ะ ว่า เข้าบ่เข้าก็นั่นเนาะมันก็ บ่มีผู้ใดรู้มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดายามเข้าก็ยามเข้าก็เข้าคักอยู่ยามบ่เข้าก็บ่เข้าเนาะ คันเข้าซุงวดก็รวยยกช่องเท่านั้นแหล้ว คันเข้าดีปานนั้นพ่อใหญ่คำพาก็บ่ได้ขายปลาทู <laughs> เออก็ได้สำบายแล้วเนาะอันมันสิเข้าดีปาน เอฟ ซี ก็สิ พากันหมานกันนั่นก็สิ พากัน ให้เฮาได้ใช้นำเฮาก็สิ พอได้ใช้นำก็สิสำบาย
จ้า
ตื่มกันไปเนาะ
จ้า
แต่ว่าหมอรวยลูกพี่ก็บ่อยู่มื้อนี้ <laughs> ไปวัดอีกแล้วมีแต่ไปวัดช่วงนี้เพิ่นไปวัดดูเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ค่อยได้ทำงานเต็มที่บางหนึ่งหั้นก็หัวแต่มาเนาะไปตั้งหลายมื้อ ไปอีกแล้วไปเมื่อวาน เพิ่นไปเผาครูบาเพิ่นพุ่นน่ะแถวภูพาน เขาเจ้าเก็บไว้สามเดือนว่าสิเผามื้อนี้ล่ะเพิ่นก็เลยไปแต่มื้อวานนี้ เพิ่นว่าสิกลับมามื้อนี้ช่วงแลงๆว่าซั่น ก็เลยได้สัมมาสัมภาษณ์ผู้เดียวเนาะ เดินสายเดี่ยวมื้อนี้ ก็ได้ยินว่าฝัน ที่แรกว่าบ่ฝันดอก <laughs> สอไปสอมาก็ว่า อดบ่ได้ก็ว่าฝันอยู่ว่าซั่นว่า ก็ฝันว่าจั่งใดเว้าให้ เอฟ ซี ฟัง <laughs> เอฟ ซี คืออยากให้ตามให้คักแท้ เข้าบ่เข้าเพิ่นบ่ได้ว่าเดะเพิ่นว่า เพิ่นก็
ฝันว่าได้ถีบจักรยานเล่น ถีบไปถีบมาเลยเข้าซอยได้เข้าไปซอยหนึ่ง ซอยซอยนั้น เพิ่นตันมี ซอยมีเต็นท์แต่ว่าเต็นท์มีแต่ชุดดำ
อืม
เกก็มันตันแล้วเกก็เลยจอด พอจอดแล้วคนในงานก็ได้บอกว่าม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 าเขามาหากินน้ำ เขามาหากินน้ำกินกินข้าวก่อน อันนี้เกก็เลยย่างเข้าไป ย่างเข้าไปก็ได้ไปเดี๋ยวเบิ่งศพ ศพเป็นผู้หญิงผมยาวแต่ว่าบ่เห็นตัวเลขอีหยังเลยเห็นแต่เป็นผู้หญิงผมแดงยาว ไอ้ รูปเพิ่นเป็นขาวดำ ไอ้เก๋ก็ยกมือไหว้แล้วเก๋ก็จักน้ำมาขวดหนึ่งแล้วเก๋ก็ออกจากงานศพเพราะเก๋กินของงานศพบ่ได้ก็ได้ออก
เอ้ โอ้กินของงานศพบ่ได้
ฮะ ได้เอา กินได้กินได้แต่ของเจ้าของแหม
เอ้
เฮียนเจ้าของอะ
โอ้อั่นกะลำกินของอยู่ในงานบ่ได้
เออถ้าถ้าเป็นงานของเจ้าของอ่ะกินได้เพราะว่ามันเป็นเฮียนเจ้าของ แต่ถ้าเป็นเฮียนอื่นกินบ่ได้ เก๋ก็ได้ถือน้ำออกมาแล้วก็ถีบ มาแล้วก็กินน้ำแล้วก็ ถีบมาแล้วก็มาฮอดเฮียนตื่น
อืม
ส่ำนี้ล่ะ
ฝันสั้นๆส่ำนี้
อ่า
แต่ว่าฝันว่าได้ถีบจักรยาน
อืม
แต่ว่าจักรยานสองล้อ แม่เจ๊ก็เป็นสี่ก็เลยตีให้สี่สอง กับสี่แปด ตีได้สองคู่สี่สองกับสี่แปด ก็ เอฟ ซี ก็ กลับเอาเด้อค่ะให้สองคู่ มันไปกลับก็สิหลายตัวเขียนให้สี่สองกับสี่แปด โทรหาหมอรวยเพิ่นตีให้แล้วผู้ตีแม่นเพิ่นว่ามีสองคู่แค่นี้
สองหาบ่เอาติ
เอาไหมบ่
ไว้
เอาค่ะ แต่คำพ้าว่าสองหาเอาเพิ่มสองหา
สองหานั่นแหละนะ
เอาสองหานี่มันอีหยังพศเกิด
แล้วเราเกิด ของนี่ล่ะ
เอา เอาสองหาอีกตัวหนึ่ง
อืม
สองห้า
มันก็บ่หลายดอกส่ำนั้น
ไป แล้วก็หมอรวยเพิ่นตีให้เพิ่นว่าสี่สองกับ
อืม
สี่แปด ก็เลยแต่คำพ้าว่าเอาสองหาเนี่ยมาซั่นก็เลยเพิ่มอีกคู่หนึ่ง เป็นสองหาอันพศเกิดเพิ่นนั่นบ่
แม่น โอ้ย
เอฟ ซี ก็บ่เห็นเขาเจ้าก็เบิ่งติดแล้วเนาะ เขาเจ้าก็มีแต่ว่าตามแม่เก๋ให้แน่
มันบ่ถูก
<laughs> ถูกบ่ถูกเขาเจ้าก็ว่าบ่บ่ได้ว่าตามคือเก่าว่าซั่นว่า เพิ่นว่าจั่งซั้นเดะ
เอ้ยเจ็บใจ
ถูกบ่ถูกก็บ่ได้ว่าก็มีเข้ามีหลุดเพิ่นว่าแต่ว่าก็ เพิ่นก็ติดตามคือเก่านั่นล่ะเพิ่นว่า
มันบ่ถูกมันบ่ถูกบ่ถูกหลายก็อย่าอาย
อืม บอกเพิ่นแหน่ เอฟ ซี บ่ได้ว่าดอก เข้าบ่เข้าก็ได้บ่บ่ได้ว่าเขาเจ้าคอมเมนต์มา ก็บ่ได้ว่ากันดอก บ่ได้ว่าบ่เข้าอัน สินั่นสิว่าให้บ่ว่าเพิ่นว่าเขาเจ้าย้านอั่นบ่อยากอายย้านบ่ถ่ายนะ อันเห็นถ่ายยามใดมีแต่ว่าบ่เข้าบ่ถ่ายบ่ถ่าย เพิ่นเบิ่งในคลิป
แล้วลูกพี่ของอยู่จะหายเลยเหรอ
เออเพิ่นเบิ่งในคลิปเพิ่นก็ว่าบ่เข้าก็บ่ได้ว่าบ่เป็นหยัง ก็ติดตามคือเก่า เอฟ ซี ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ ผู้เฮาถ่ายเฮาเฮาว่ามันบ่เข้าเฮาอยากอายเนาะเฮาก็ว่าบ่ถ่ายแต่ว่าเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยัง
สาธุ สาธุ
เพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกบ่เข้าก็ มีเข้ามีหลุดธรรมดาบ่ต้องว่าอยากอายเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าจั่งซั้น เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปั่นจักรยานไป มีแต่คนใส่ชุดดำเพิ่นว่า ไปแล้วเป็นซอยตันเพิ่นว่า โอ้ ถีบจักรยานก็เลยตีว่าสี่สอง กับสี่แปด กับอั่นพศเกิดเพิ่นสองห้าแถมอีกตัวหนึ่งเนาะก็เป็นสามคู่ ฝันว่าได้ปั่นจักรยานไปงานจักว่างานหยังใส่ชุดดำก็สิแม่นงานศพแหล้วเนาะค่ะเลขก็บ่หลายตัวมีสามคู่เนาะค่ะสี่สองสี่แปดสองห้าเป็นพ.ศ. เกิดเพิ่นค่ะค่ะก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะว่ามันจะออกตัวใดเนาะเราก็ยังว่าฝัน มันเป็นแค่ความฝันเนาะยามมันเข้าก็เข้ายามหลุดก็หลุดซุมื้อนี้อันอิหยังก็ช้างน้อยไปทางใดช้างน้อยน่ะแม่นดีอยู่เดะเนาะ
บ่ฝันแหม
ช้างน้อยกับอันควายน้อยแต่ตะกี้เนาะ
บ่ฝันแหม
ฝันยามใดก็เข้าอยู่เดะช้างน้อยกับควายน้อยซุมื้อนี้บ่ฝันพ้อ
บ่ฝันพ้อเพิ่นแหมอยากฝันอยู่นะแต่ว่ามันบ่พ้อ
ช่วงฝันพ้อช้างน้อยกับควายน้อยน่ะแม่นแม่นเข้าดีอยู่
เพิ่นบ่มา
เพิ่นไปทางใดเพิ่นเพิ่นให้โชคดีดีเนาะควายน้อยกับช้างน้อยเพิ่นนั่นน่ะคำพาเพิ่นเจ็บตาไปหาหมอเด้อ
เอ้ยเก็บตามบ่ได้
มันสิไปขายปลาทูได้บ่ล่ะ
นั่นเลยมันขึ้นบ่ได้ฝันเลย
ขี้ตาก็บ่ได้เจ็บตา
อืมคำใดฝันนี่บอกเพิ่นอยู่คันบ่ได้ฝัน
ขายดีบ่ซุมื้อก็พอขายอยู่เดะไป
บ่ได้ขาย
ไปส่งไปหม้องขาประจำบ่แต่ละมื้อ
ไปเรื่อยๆแล้วต้องราคาแล้วก็ไปแล้ว
ขาประจำหม้องใดเราเคยส่งจั่งซี้ก็ไปส่ง
โอ้ยเจ็บตาเหรอ
เขาบ่ให้ขยี้เดะถ้าขยี้มันสิเป็นอิหยังเกาะมันสิตาบวม
อักเสบบ่ได้ว่าเส้นจังซี่ล่ะนี่เจ็บเลยก็งุ้มเดี๋ยว
ค่ะ มันสิตาบวมเขาบ่ให้ขยี้แหมให้ให้ลูบเบาๆจั่งซี้แหมให้ไปถูๆเขาบ่ให้ขยี้ตามันสิเป็นอักเสบเดะน้องปอนไปทางใดน้องปอนมื้อ
อืม
โรงเรียน
โอ้น้องปอนไปโรงเรียนแล้วไอ้ตัวยุ่ง <laughs>
ไปโรงเรียน
ปอนไปโรงเรียนแล้ว
ผม ตีโรงเรียนก็ดีแล้วล่ะเปิดโรงเรียน
โอ้ยวันเด็กว่างหั้นเพิ่นได้รางวัลหลายบ่
ฮะ
ไปเต้นติเด็กน้อยไปเต้นเอารางวัลน่ะ
เต้นเอ้ยสามร้อย
อ๋ออันเขาว่าคุณแม่มณีลงน้ำคำโฮสิมาแจก
แจกเงินพร้อม
แจกของขวัญเด็กน้อยวันเด็กแม่นบ่
อ่า
เขาเจ้าได้รวยเนาะเขาเจ้า
ให้
ทำบุญ
เพิ่นให้เด็กน้อยสองร้อย
ติเด็กน้อยหลายๆน่ะซุคนแม่นบ่
อ่าให้ทุกคน
ป๊าดเด็กน้อยบ่น้อยเดะเนาะเพิ่นรวยเนาะ
โอ้ยสำหรับเขาบ่ย้านดอกครับ
อืม
ผู้ใดขึ้นไปเต้นได้หมด
เอ้าอันอิหยังก็วันที่ยี่สิบหกกันอิหยังก็อัน
ติ นี่ๆเขาสิจับฉลากบ่
บ่ไอ้เงินวางคนก็วางซั่นล่ะ
เขาสิจับฉลากมีแต่รางวัลใหญ่ๆผู้ใดกินน้ำของเขานะลูกค้าน้ำมันอิหยัง
น้ำอีหยัง
เขาบ่ฮู้
น้ำโรงอันน้ำเขานั่นแหม
ฮะ
โรงน้ำอันแม่มณีแหม
เขาบ่ฮู้ เขาบ่ฮู้
คำโฮ
อืม
โรงน้ำของกูนี่ล่ะแม่มณีเนี่ย
โอ้เพิ่นขายน้ำบ่
โอ้ยโรงน้ำโรงบักใหญ่ เขาสิเขาเจ้าสิจับรางวัลของขวัญมีแต่ของใหญ่ๆตู้เย็นพัดลมโทรทัศน์
เอาสิฮู้ได้ไงว่าเป็น
จักรยาน
เป็นจับของเพิ่น
เขาให้แต่ลูกค้ากินน้ำเขานี่ไหม
ตลาด ตลาดกินน้ำเขาเจ้า
ไปไหม เขาให้แต่ลูกค้าซุ่มกินน้ำบริษัทเขาเนี่ยล่ะไปจับเมื่อ
อืม
วันที่เท่าใดบุยายหลุยก็สิไปเออนั่นน่ะ
วันที่ยี่สิบหก
มีแต่ลัง
กับยังกันแอลดีวัดน้ำขึ้นแอลดีน้ำขึ้น
ค่ะ แม่มี มีหอนหมอลำติ
แม่น
<coughs> มีแต่ของขวัญมีแต่รางวัลใหญ่ๆคนรวยเนาะ ตั้งว่าอั่นผู้ใดกินน้ำบริษัทของเพิ่นเนี่ยจัง
อืม
จังสิได้ไปจับ แล้วก็สรุปว่าแม่เก๋ฝันว่าได้ถีบจักรยานไปงานศพ เห็นแต่คนใส่ชุดดำเต็มอยู่เพิ่นว่าถีบไป เลยเป็นซอยตันเพิ่นว่า ก็เลยตีเลขว่า แม่ยิ่งเป็นสี่จักรยานสองล้อก็เลยตีสี่สองกับสี่แปด กับสองสองห้านี่เป็นพ่อสอเกิดแม่เก๋เนาะค่ะอ่าคำพาว่าเพิ่มอีกจักคู่แน่บ่หลายดอกก็เลยเพิ่มให้ ค่ะ เอาให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆกับเพื่อนบ้านตำลาวตอนเย็นๆ
จ้า
ให้สามตัวแตกสองตัวแตกนะคะ ให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆซื้อตัวใดก็ให้ถูก
สาธุ
ค่ะสวัสดีค่ะ